ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ เตรียมพบความสยองครั้งใหม่ ที่ความตายอยู่ใกล้เพียงแค่ไขลาน The Monkey จ๋อจัดตาย ภาพยนตร์สยอง โหด เพี้ยน เรื่องล่าสุดจากค่ายหนังคุณภาพไอเดียแหวกแนว อย่างนีออน ผนึกกำลังสามเสด็จพ่อสยองขวัญ ตั้งแต่ผู้กำกับมาแรงแห่งยุค ออสกูด เพอร์กินส์ จาก Longlegs หนังสยองที่ทำเงินทั่วโลกไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ดัดแปลงจากเรื่องสั้นของเจ้าพ่อนิยายสยอง สตีเวน คิง ผู้เขียน It โผล่จากนรก และอำนวยการสร้างโดยเจมส์ วาน ผู้สร้างจักรวาล The Conjuring Universe การันตีความสยองมุมใหม่ เมื่อคู่พี่น้องฝาแฝดดันไปเจอตุ๊กตาลิงของพ่อโดยบังเอิญ ถ้าหากไขลานและมันรัวกลองเมื่อไหร่ มหกรรมความตายอันโหดเหี้ยม จะเริ่มต้นขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แม้ว่าทั้งคู่จะพยายามกำจัดมันไปแล้ว แต่หลังจากนั้นหลายสิบปี มันก็กลับมาเข่นฆ่าคนรอบข้างพวกเขาอีกครั้ง
No, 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 no! Wait, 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 wait!
พวกเขาจึงต้องกลายเป็นสักขีพยานการประหัตประหารสุดวิปริตของเจ้าจ๋อที่จัดความตายมาให้แบบไม่หยุดหย่อน
จนคุณต้องร้องเจี๊ยก
Everybody dies. And that's life.
การันตีด้วยรีวิวมะเขือสด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes เจ้าของนิยายอย่างสตีเฟน คิงเองยังชมว่าหนังแม่งบ้าไปแล้ว เตรียมพบกับความโหด สยอง เพี้ยน บ้าคลั่งกว่าครั้งไหนๆใน The Monkey จ๋อจัดตาย ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์